มหาวิทยาลัยมหิดลของเราอ่ะขึ้นชื่อว่าเป็น Healthy University เลยนะ เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยอ่ะให้ความใส่ใจในเรื่องของสุขภาพมาก มีการจัดตั้งระบบบริการสุขภาพ ซึ่งระบบนี้จะคอยดูแลทั้งในเรื่องของสุขภาพร่างกาย และก็สุขภาพจิตใจให้กับนักศึกษาเลย
โดยที่เรามีหน่วยบริการสุขภาพทั้งในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคตามมหาวิทยาลัยมหิดลในวิทยาเขตต่างๆ เพื่อที่จะครอบคลุมถึงการดูแลในส่วนของตัวนักศึกษา
ใช่ใช่ใช่
บุคลากร แล้วก็อาจารย์ทุกๆท่าน
ในเรื่องของสิทธิการรักษาเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยให้ความใส่ใจกันนะครับ แล้วอย่างตัวโมเองอะถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยต้องไปใช้บริการที่ไหน
อย่างตัวของโมเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเรียนอยู่ที่วิทยาเขตศาลายาค่ะ เวลาโมเจ็บป่วยหรือว่ามีอาการไม่สบายนะคะ
อืม
โมก็จะไปใช้บริการที่ MU Health ค่ะ ซึ่งก็จะมีอยู่ที่
อ๋อ
MLC หรือว่า Mahidol Learning Center ของเรานะคะ แล้วก็เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งจนถึง
อืม
5 โมงเย็นค่ะ มีพยาบาลให้บริการในการทำแผลจ่ายยา
อืม
แล้วก็ฉีดยาตามแพทย์สั่งคุณหมอเนี่ยเข้ามาให้การตรวจรักษานะคะ ก็จะเป็นเวลาตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่ายโมงค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอาการหนักมากๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีรถรับส่งค่ะ คอยรอให้บริการอยู่ที่พัก 4 ค่ะ เจ้าหน้าที่พยาบาลเขาก็จะติดต่อส่งตัวเราไปศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก
ถ้าอย่างเป็นของพี่อ่ะพี่สามารถที่จะรับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชได้เลย อย่างเพื่อนคณะอื่นๆแบบเนี้ยเขาก็จะมีหน่วยบริการสุขภาพเบื้องต้นที่คณะของเขา
ค่ะ
ซึ่งเขาก็สามารถที่จะเข้ารับบริการที่นั่นได้เหมือนกัน อาจจะเข้ารับการบริการในโรงพยาบาลที่สังกัดมหาวิทยาลัยมหิดลก็ได้ เช่นโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลรามา หรืออย่างในสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลในเครือข่ายของมหาวิทยาลัยมหิดลก็ได้ครับ
เอะแล้วก่อนที่เราจะไปทำการรักษาเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรไปหรือเปล่าคะ
ที่เราต้องเตรียมไปเลยนะสำคัญมากนั่นก็คือเรื่องของบัตรนักศึกษาแล้วก็บัตรประชาชนนั่นเอง
อ๋อ พอพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราก็สามารถย้ายสิทธิ์ประกันสุขภาพแห่งชาติของเราจากโรงพยาบาลเดิมตามภูมิลำเนา มาใช้สิทธิ์การรักษาในโรงพยาบาลสังกัดมหาวิทยาลัยของเราได้เลยค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยนะคะจะสามารถเบิกจ่ายได้ทั้ง2สิทธิ์เลยนะคะ
อืม
ทั้งสิทธิ์ประกันสุขภาพแห่งชาติ และสิทธิ์นักศึกษา แต่ต้องอยู่ในงบที่กำหนดไว้ และเมื่อเราเรียนจบไปแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ยังสามารถย้ายกลับไปใช้สิทธิ์ตามโรงพยาบาลเดิมของเราได้ค่ะ พี่นัทรู้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยมหิดลของเรานะคะ มีหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินหรือว่ามหิดล ERT อยู่ที่ชั้น 1 บริเวณหอ 10 หรือว่าบ้านลีลาวดีนั่นเองค่ะ ซึ่งหน่วยบริการ ERT เนี่ยนะคะ ก็จะคอยช่วยเหลือให้บริการในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินในเขตพื้นที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาค่ะ เขาจะให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ แล้วก็จะนำส่งโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยค่ะ แล้วในกรณีที่มีการเจ็บป่วยรุนแรงจนถึงขั้นสูญเสียอวัยวะ
อืม
หรือว่าเสียชีวิตเนี่ยค่ะ พี่นัทมหาวิทยาลัยของเรามีการดูแลนักศึกษาอย่างไรบ้างคะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องนี้นะครับโมไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยมหิดลของเราเนี่ยจะมีเงินสงเคราะห์ให้100,000 บาทแต่ว่าเราจะต้องทำการยื่นเรื่องภายใน1ปีนะผ่านงานกิจการนักศึกษาที่คณะที่เราทำการศึกษาอยู่ หรือว่า2เนี่ยเราสามารถยื่นเรื่องได้ที่งานบริการและสวัสดิการนักศึกษา กองกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดลที่ชั้น 3 อาคาร MLC มหิดลศาลายาแห่งนี้เลย มหาวิทยาลัยมหิดลของเราเนี่ยก็ไม่ได้ให้บริการเฉพาะเวลาที่เราเจ็บป่วยเท่านั้นนะยังมีการให้บริการในเรื่องของสุขภาพช่องปากหรือว่าทางด้านทันตกรรมอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาอุดฟัน เวลาฟันผุหรือว่าการขูดหินปูน แต่ว่าจะมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่านักศึกษาเนี่ยจะต้องผ่านการตรวจสุขภาพช่องปากตอนปี 1 ก่อน แล้วก็ก่อนที่จะเข้ารับบริการเนี่ยก็อย่าลืมนำแบบตรวจสุขภาพช่องปากกน002 ติดตัวไปด้วย แต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนใหม่รหัสที่ขึ้นต้นด้วย 61 เนี่ยไม่จำเป็นต้องนำแบบกน002 ติดตัวไปครับสำหรับสถานที่เนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลทันตกรรม มหาจักรีสิรินธรโรงพยาบาลทันตกรรมคณะทันตแพทยศาสตร์ งานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราช งานทันตกรรมโรงพยาบาลรามาธิบดี หรือโรงพยาบาลตามหลักสิทธิประกันสุขภาพแห่งชาติ แต่ว่าอย่าลืมจองคิวล่วงหน้าไปก่อนด้วยนะ
นอกจากสุขภาพทางด้านร่างกายแล้วเนี่ยนะคะ มหาวิทยาลัยของเราก็ยังใส่ใจไปถึงสุขภาพทางด้านจิตใจของนักศึกษาด้วยค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะนักศึกษาเนี่ยก็มักจะมีความเครียดในเรื่องต่างๆ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงิน ปัญหาการเรียนหรือว่าปัญหาครอบครัว เราก็สามารถไปปรึกษาได้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ MU Friend บริเวณชั้น 3 ตรง MLC ค่ะ เขาก็จะให้คำปรึกษากับเราได้อย่างเหมาะสมค่ะ หรือในกรณีที่เราไม่สบายใจที่จะเปิดเผยตัวตนนะคะพี่นัทเราก็ยังสามารถโทรเข้าไปได้ที่สายด่วนค่ะ ซึ่งก็จะมีบริการให้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย หรือว่าจะ inbox ไปที่ทางเพจ MU Friends ก็ได้ค่ะ แต่ในกรณีที่พี่ๆ เจ้าหน้าที่ทาง MU Friends นะคะ ประเมินแล้วว่าอาการของเราเนี่ยรุนแรงนะคะ พี่ๆ เขาก็จะส่งเราไปที่คลินิกวัย Teen สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวค่ะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีคุณหมอนะคะ คอยให้บริการ ส่วนตัวโมเองเนี่ยนะคะโมมองว่าการที่มหาวิทยาลัยของเรามีบริการแบบนี้ให้กับนักศึกษานะคะ มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะพี่นัทเพราะว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยอาจจะมีกรณีที่นักศึกษาบางคนไม่สามารถหาทางออกได้ ซึ่งเขาอาจจะไปใช้วิธีที่ผิด ซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียขั้นรุนแรงต่อชีวิตของเขาได้เลยค่ะ
มหาลัยเนี่ยได้จัดเตรียมทั้งเจ้าหน้าที่ระบบแล้วก็การบริการไว้รองรับพวกเราหมดแล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปได้ที่เว็บไซต์กองกิจการนักศึกษา หัวข้องานบริการ แล้วก็สวัสดิการนักศึกษาดูแล้วก็อย่าลืมฝากบอกต่อเพื่อนๆกันด้วยนะครับ